โอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอน ลง mod Lamborghini Huracan นะครับใน จี ที เอ V นะครับ นี่เป็นการลงแบบ add-on นะครับ ก่อนแรกนะครับ เราต้องมี เอ่อ <coughs> เราต้องมีตัว OpenIV นะครับ แล้วก็แล้วก็นะครับ แล้วเราก็ต้องมี mod Menyoo นะครับ main ไอ Menyoo นะครับเดี๋ยวผม Menyoo นะครับ ให้เราไปหาโหลดกันได้นะครับแต่ผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ทาง OpenIV แล้วก็ Menyoo นะครับ โอเคนะครับ พอเราโหลดมาแล้วนะครับทั้งสองอย่างนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดอีกรอบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเลือกที่เก็บไฟล์ก่อน โอเคนะครับ โอเคนะครับพอมันโหลดเสร็จนะครับให้เราไปเปิดหาไฟล์นะครับ ที่เราโหลดไว้นะครับนี่ผมก็โหลดนะครับ เสร็จแล้วนะให้เรา กดแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์อันนี้นะครับ เลือกอันนี้นะครับ โอเคนะครับ แตกไฟล์เสร็จมันจะได้อันนี้มานะครับ ให้เราเข้าไปนะครับ แล้วกดเข้าไปอีกนะครับ ประมาณนั้นนี้นะครับให้เราไปที่ add on นะครับ และไปที่ Lambo อ่ะเอ้ยไม่ใช่ ให้อยู่หน้านี้ไว้นะครับ อยู่หน้านี้ไว้นะครับ ให้เรากดเข้า OpenIV นะครับ แล้วนะครับกด Windows นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็รอนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ พอเข้ามานะครับ ให้เรากด Edit Mode นะครับ ตรงนี้นะครับเรากดโอเคนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ mod นะครับ อัปเดตนะครับ เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack นี่นะครับ มาหน้านี้นะครับ ให้เรา นี่นะครับที่ผม ได้เปิดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ลากลงมาเลยนะครับ ลากเข้ามาใน OpenIV นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมันจะได้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ย้อนกลับไปตรงหน้า mod นะครับ พอ mod เสร็จแล้วนะครับให้เรากดอัปเดตนะครับ กดอัปเดต .rpf นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่ common ไปที่ data นะครับแล้วต่อมานะครับ ไปที่ ดี แอล ซี list นะครับ ดี แอล ซี list นะครับตรงนี้ กดที่ขวานะครับ กด edit นะครับ เสร็จแล้วให้เลื่อนลงนะครับ ให้เรามาอ่านบรรทัดสุดท้ายนะครับ บรรทัดสุดท้ายนับยังไงครับ นับจากสองบรรทัดนี้ขึ้นไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ อันนี้คือบรรทัดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ กด enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเข้าโฟลเดอร์นะครับ ไอ ของ Lamborghini นะครับ กดย้อนกลับมานะครับให้มันหน้านี้นะครับ แล้วกด read me ตรงนี้นะครับ พอมาอย่างนี้นะให้เราก๊อปตรงนี้มาใส่นะครับ นี่นะครับ กดคลิกขวา copy นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอมาอย่างนี้นะครับให้เรากดออกเนี่ยซ่อนเข้าไปนะครับ มาตรงนี้นะครับให้เรากด Ctrl V นะครับ นี่นะครับ มันจะได้อย่างนี้นะครับ แล้วกด save นะครับ แค่นี้นะครับ ก็จะลงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาในเกมนะครับให้เรา กด เอฟ แปด นะครับสำหรับคนสำหรับคนที่โหลด Open เอ้ยไม่ใช่ดิสำหรับคนที่โหลดไอ Menyoo มาแล้วนะครับ ที่ผมบอกให้ไปโหลดนะครับ นี่นะครับ Menyoo งั้นมันจะใช้ไม่ได้นะครับ หรือว่าอาจจะใช้ของอันอื่นก็ได้นะครับ แต่ผมใช้เป็นของ Menyoo นะครับ เห็นนะครับกดอันสามนะครับ กด spawn รถตรงนี้นะครับ อันที่สอง แล้วเลื่อนลงมาสุดนะครับ นี่จะเป็นอันนี้นะครับ ให้เรากด enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราแป๊บหนึ่ง ออกมาอันนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะมีบอกอยู่นะครับว่า ให้เราพิมพ์อะไรนะครับ มันถึงจะ spawn รถออกมานะครับ นี่นะครับ ให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ สิบแปด performance นะครับ นี่นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อ่า พิมพ์ตามนี้ครับ กด enter enter นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้รถมาแล้วนะครับ นี่ครับ รถก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ สวยมากนะครับ อันนี้ก็จะไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับ ก็คือสมมติถ้าเราเสกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะสุ่มสีให้นะครับ แต่นี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่ามันไปแต่งเพิ่มในโรงโรงรถได้หรือเปล่านะครับ แต่แต่ก็ได้จะได้แหละ ลองเข้ารถให้ดู นี่ข้างในก็ จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ สวยมากนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนทุกคนลงตามผมก็จะลงได้หมดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถือว่าสวยมากนะครับ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาสอนลงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรอีกก็ติดตามเราดูกันไว้นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ โอเคนะครับ